ผมเชื่อเลยครับว่าทุกคนในที่นี้มักเคยเจอคนที่เป็น toxic หรือคนที่เป็นพิษกับจิตใจเรา คนประเภทนี้อยู่กับเราไปทั่ว ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงาน คนรอบข้างหรือเพื่อน หรือคนใกล้ตัว สามารถมีผลกระทบกับเราได้ทั้งนั้น อย่างเช่นผมทำงานประจำก็จะเจอคนประเภทนี้ในรูปแบบ เช่นเอาเปรียบ เอาดีเข้าตัว นินทา แทงข้างหลัง ผมเชื่อเลยครับว่าทุกคนจะต้องเจอคนประเภทนี้ในที่ทำงาน หรืออาจจะเป็นคนรอบข้างตัวเรา แต่การที่เราจะรับมือกับคนเหล่านี้ เราไม่สามารถไปแก้ไขที่ตัวเขาได้ เพราะตัวเขาก็คือตัวเขา แต่สิ่งที่เราจะแก้ไขได้เลยนั่นคือตัวเราเอง เพราะเราเลือกได้ว่าเราจะเลือกเป็นเหยื่อหรือเลือกที่จะเป็นผู้ชนะ ถ้าวันนี้คุณเลือกที่จะเป็นเหยื่อ คุณต้องยอมรับเลยว่าคุณไม่สามารถควบคุมชีวิตตัวเองได้ และไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลย เพราะคุณมัวแต่โฟกัสสิ่งที่คุณถูกกระทำ และมันจะทำให้คุณเสียสุขภาพจิต เสียสุขภาพกาย ถ้าคุณเลือกที่จะเป็นผู้ชนะ คุณแค่ปล่อยวางสิ่งที่คุณโดนกระทำ เช่นคุณโดนนินทา คุณโดนเอาเปรียบ คุณโดนใส่ร้าย คุณแค่ปล่อยวางมัน และเปลี่ยนโฟกัสไปหาสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข เช่นดูที่เที่ยว ดูน้องหมา น้องแมว เห็นไหมครับ แค่คุณเลือกที่จะเป็นผู้ชนะ ก็ไม่มีใครสามารถจะทำอะไรคุณได้ แล้วคุณเลือกแบบไหนครับ พิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับ องศาทางความคิด สวัสดีครับ